สวัสดีค่ะ สรุปไวยากรณ์บทที่ 34 กันนะคะ อันนี้เซนเซจะไปแบบเร็วนิดนึงนะคะ ใครอยากได้แบบช้าๆ ชัดๆ ละเอียดละเอียดเนี่ย ก็ดูได้ในคอร์สฉบับเต็มนะคะ คอร์สมินนะ3 ใครยังไม่ได้สมัคร สมัครได้ที่ Line @aoysensei นะคะID Line ก็คือมีเครื่องหมาย at แล้วก็ aoysensei ออยเซนเซนะโอเค เรามาลุยกันบทที่ 34 ข้อ 1 นะคะ ไวยากรณ์ข้อ 1 กริยา 1 นะคะ กริยา 1 ทำเป็นรูปตะ แล้วเติมด้วยตัวไวยากรณ์โทรินี้ เดี๋ยวเซจะอธิบายตรงนี้อีกทีนึงนะ แล้วก็ตามด้วยกริยาตัวที่2นะคะ ถ้าใช้กริยาเราก็จะมีกริยา 2 ตัวใช่ป่ะ ตัวแรกเนี่ยทำเป็นรูปตะ แล้วก็เติมด้วยโทรินี้ตามด้วยกริยาตัวที่ 2 แต่ถ้าไม่ใช้คำกริยาก็ได้นะคะ ข้างหน้าเนี่ยเป็นคำนาม แต่ว่าต้องใส่โนะด้วยนะคะ ตามด้วยโทรินี้ แล้วก็กริยา 2 ในหนังสือเนี่ยเขาอธิบายความหมายของไวยากรณ์อันเนี้ยว่าทำกริยา 2 ด้วยเงื่อนไขหรือวิธีเดียวกันกับกริยาที่ 1 หรือถ้าหนูไม่ได้ใช้คำกริยาข้างหน้าหนูใช้เป็นคำนามก็คือทำกริยา2เนี่ยทำกริยาตัวหลังด้วยเงื่อนไขหรือวิธีเดียวกันกับคำนามตัวข้างหน้านะอันนี้ลืมอ้ออ่างนิดนึงนะ <laughs> เงื่อนไขเนาะในหนังสือจะอธิบายยาวนิดนึงหนูจะจำแบบนี้ก็ได้นะคะท่องจำแบบนี้ก็ได้แต่เซนเซมีวิธีค่ะให้เราจำแบบทำความเข้าใจเนาะคือไวยากรณ์ตัวนี้ไม่มีอะไรไวยากรณ์ตัวนี้มีข้างหน้ากับข้างหลังเชื่อมกันด้วยคำว่าโทรินิเห็นตัวนี้ตรงนี้ไหมมันคือคำช่วยนี้นะคะส่วนคำว่าโทริแถมให้เลยนะคะเป็นคำศัพท์คำหนึ่งโทริตรงนี้นะคะโทแล้วก็โตโอเนี่ยใช้โอนะไม่ใช่ใช้เสียงยาวนะคะอันนี้พิเศษนิดนึงต้องจำอันนี้เป็นคำนามนะคะแปลว่าถนนแล้วถนนมันมาเกี่ยวอะไรกับไวยากรณ์อันนี้ล่ะทำด้วยเงื่อนไขหรือวิธีเดียวกันยังไงนะคะเดี๋ยวเซอธิบายแบบนี้หนูจะได้ทำความเข้าใจไปเลยนะคะโทริถ้าเป็นคำนามหนูใช้เรียกถึงถนนนะคะแต่ว่าเมื่อเอามาใช้กับไวยากรณ์มันจะหมายความว่าถนนมีไว้ทำอะไรอะให้เราเดินตามเดินไปตามถนนใช่ป่ะนะคะเพราะนั้นเวลาเราเดินเนี่ยเราเดินไปตามถนนถ้ามันเจอในไวยากรณ์ข้างหน้าเป็นกริยารูปตะหรือเป็นคำนามตามด้วยโนะนะคะแล้วก็โทรินิแล้วก็กริยาตัวหลังหมายความว่าทำกริยาตัวหลังตามข้างหน้านั่นเองนะคะมีแถมให้อีกอันนึงหนูจะเจอคำว่าโคโนโทริใส่โคโนเข้าไปข้างหน้าตามนี้เลยตามนี้เลยเวลาเราชี้ใช่ไหมเอาแบบง่ายๆใช่ป่ะโคโนโทริเราพูดแบบสั้นๆนะคะเรามีตารางมาแล้วบอกว่าให้เพื่อนทำแบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะโคโนโทริโคโนโทริอันนี้พูดสั้นๆแต่ถ้าเกิดว่าจะพูดยาวๆทำตามนี้หนูก็ต้องมีนี้มาด้วยนะคะตามไวยากรณ์นี้นะโคโนโทรินิชิเตกุดาไซแบบนี้เนาะทีนี้เรามาดูยากๆค่ะเราเอาโคโนออกแล้วใส่คำกริยาเข้าไปตามตัวอย่างนี้เลยเนาะวาตาชิกะยัตตะเป็นตัวแรกเป็นกริยาตัวที่1วาตาชิกะยารุนะวาตาชิกะยารุยารุ วตาชิกะยารุก็คือฉันทำนะคะ ยารุยาริมัสเปลี่ยนเป็นรูปตะได้เป็นยัตตะเติมด้วยโทริแล้วก็ใส่นี้หรือมีน้องถามว่า อันนี้ คำศัพท์อะเซนเซบอกว่าไวยากรณ์นี้มีที่มาจากคำศัพท์คำว่าโทริคือถนนใช่ป่ะแต่พอมาอยู่ในตัวไวยากรณ์เนี่ยก็จะไม่เขียนด้วยคันจินะคะเราไม่ได้เน้นไงแต่ถ้าเราพูดถึง ถนนเนี่ยก็ใช้คันจิได้นะคะแต่เวลามาอยู่ในไวยากรณ์เนี่ยเราไม่ได้เน้นเรื่องว่ามันคือถนนน่ะเพื่อไม่ให้เป็นการรกนะคะคันจิมันเยอะเกินไปเราเอาตัวไวยากรณ์ที่เดิมทีมันมาจาก รากศัพท์คำนั้นน่ะเราก็ไม่ต้องเขียนด้วยคันจิละเพราะว่าเราเน้นความหมายมากกว่าตัวไวยากรณ์นะคะเพราะนั้น วตาชิกะยัตตะโทรินิแล้วก็ยัตเตกุดาไซบังเอิญกริยามันซ้ำกันไม่เป็นไรนะคะก็คือกริยาตัวแรกคือทำกริยาตัวที่2ก็คือทำตามที่ฉันทำนั่นเองหรือเราจะเปลี่ยนบ้างนะคะเปลี่ยนข้างหน้าเป็นคำนาม เอาคำว่าหนังสือเลยนะคะห้องคือคำนามใส่โนะด้วยอย่าลืมนะคะคำนามใส่โนะด้วยแล้วก็โทรินิชิเตกุดาไซเห็นไหมห้องโนโทรินิชิเตกุดาไซนะกรุณา เราชิมัสมีชิเตกุดาไซด้วยนะคะกรุณาทำนะทำตาม หนังสือเราเปลี่ยนกริยาอื่นก็ได้เปลี่ยนเป็นเขียนได้ไหมเขียนตามหนังสือเล่มเนี้ยโคโนฮงโนโทดีนิไคเตกุดาไซโอเคนะอันนี้ก็คือไวยากรณ์ข้อแรกข้อ2ค่ะ ข้อ2คล้ายกันไหมคล้ายกับข้างบนไหม เหมือนกันเลยนะคะแต่ว่าตรงนี้เป็นอาโตเดะนะคะอาโตเดะอาโตอาโตคือภายหลังอาโตเดะคือข้างหลังมีกริยาต่อนะคะก็คือทำอะไร หลังจากที่ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นนะคะกริยา1ทำเป็นรูปตะนะเห็นไหมมันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันก็ต้องทำเป็นรูปตะแล้วก็ต่อที่คำว่าอโตเดะนะคะกริยาตัวที่2ทำกริยาตัวที่2หลังจากทำกริยาตัวที่1หรือถ้าข้างหน้าเราไม่ได้ใช้กริยานะคะใช้เป็นนามก็อย่าลืมเหมือนกันเลยใส่โนะด้วยตัวอย่างค่ะชิโกโตกะโอวัตตะ อาโตเดะชิโกโตกะโอวารุ ก็คือเสร็จงานนะคะเราเปลี่ยนเป็นรูปตะได้เป็นโอวัตตะชิโกโตกะโอวัตตะอาโตเดะแล้วก็ทำอันนี้นะคะ โนมินิอิคิมัสนะอันนี้ไปยังนะคะไปดื่มนะคะจะไปดื่มหลังจาก งานเสร็จแล้ว ส่วน ตัวอย่างอีกอันนึงนะคะโชคุจิโนอาโตเดะโชคุจิ ถ้าเราใช้โชคุจิซุรุเราต้องใช้โชคุจิชิตะอาโตเดะนะคะแต่อันนี้เป็นคำนามโชคุจิเฉยๆไม่ได้ใส่ชิมัสนะคะมันก็เลยเป็นคำนามใส่โนะด้วยนะคะโชคุจิโนอาโตเดะหลังจากกินข้าวนะคะทำไมเทเลบิโอมิมัสจะดูทีวีจำบ้างข้อ 3 กริยาตัวที่ 1ทำเป็นรูปเตะแล้วตามด้วยกริยาตัวที่ 2 ก็คือทำคำกริยาตัวที่ 2 โดยที่ทำกริยาตัวที่ 1 ด้วย หรือถ้าเราแบบไม่ทำโดยไม่ทำนะ เราก็ใช้เป็นรูปในแล้วเติมเดะนะคะ เรานอนเปิดหน้าต่างกันไหมนอนเปิดแอร์ใช่ใช่นอนเปิดแอร์เอาเปิดแอร์ดีกว่าตามตัวอย่างเลยเนาะเรานอนเปิดแอร์กันไหมเปิดแอร์โดยที่นอนโดยที่เปิดแอร์ใช่ไหมเราก็ใช้อันข้างบนนะคะเป็นแอร์คองโอつけて寝ますエアコンをつけて寝ますนอนเปิดแอร์ หรือเราจะแปลแบบ แปลตรงๆตามไวยากรณ์ก็คือเปิดแอร์โดยที่ไม่ใช่นอนโดยที่เปิดแอร์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนนอนไม่เปิดแอร์เราก็เปลี่ยนつけますเป็นรูปในつけないでエアコンをつけないで寝ますนะคะนอนโดยที่ไม่เปิดแอร์